สวัสดีครับป้าออครับผม
สวัสดีค่ะ บุญนำโชค
ครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้
บุญพารวยบัดใด
ครับผมบุญบ้านด้วยแมนครับ
ค่ะ
คลิปนี้กับภาพพ่อพี่น้องมาพบกันครับ เซียนคำนวณตัวยงนะครับป้าออนำโชคนะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมสำหรับหลายท่านหลายคนก็กำลังติดตามป้าออนำโชคอยู่หลังจากที่ป้าออยเฮ็ดสูตรคำนวณเฮ็ดหวยคำนวณมานี่เข้ามาแล้วนับงวดบ่ถือ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าก็บ่แม่นว่าถือทุกงวดก็มีงวดหลุดอยู่ก็สิงวดหลุดงวดสองงวดแล้วก็มาเข้าต่อยาวมาแล้วก็มาหลุด
ค่ะ สับ มันสับบ่ได้ค่ะสับบ่เปลี่ยนค่ะ
เออปนเปกันไปเจ้าเลขเข้าทุกงวดละแต่ว่าเฮาสับบ่ถือ
ค่ะ
เนาะ
เลขมันหน่อยตัวมีหกตัวค่ะ
อ่าเลขในตารางมีอยู่หกตัว
ค่ะ
อ่าเข้าสามตัวจังซี่กันผู้เอาไปซับเป็นก็ได้สามตัวตลอดอยู่แม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
ได้สามตัวแน่ได้สองตัวแน่ อ่าสูตรนี้ได้มากเลยบัดนี้เอา
เอาก็คำนวณเอาเนาะ เลขคำนวณสูตรคำนวณ
เอา บ่เป็นสูตรมาจังไดซั่นดอกว่าคือมันแม่นคักแน่แท้ซั่นดอก
สูตรเฮา เรียนมาน่ะเนาะ
อืม
เรียนมาตะพอตะแม่
โอ้เฮียนน้ำคออ่าเฮียนน้ำพอกอน้ำคู
ค่ะ
อืมจะได้เอิ้นว่าสาธุ สาธุสมบัติมัน
เออ เรียนน้ำพอกอน้ำพูนน่ะเนาะ
อืมเอออ่ะ
ค่ะ
หามาลองเบิ่งดูบัดนี้มันเปลี่ยนจังไดงวดนี้เฮ็ดไว้ไป
เฮ็ดไว้แล้วค่ะ
เฮ็ดไว้แล้วแม่นบ่
ค่ะ เบิ่งงวดก่อนบ่ที่ผ่านมาบ่ค่ะ
โอ้ยก็เบิ่งย้อนหลังในแม่นว่าเขาเจ้าสิว่าเฮามาอุปโลกมาตัวกันนี่
เบิ่งย้อนหลังก็คือนี่ ก็เคยลงคลิปมาอยู่ค่ะนี่
นี่ไส
นี่
ว่านี้งวดก่อนบ่นี่
ค่ะ
เอาเฮามาเบิ่งงวดก่อนก่อนเนาะ
ก็จับให้เพิ่น
พี่น้องเนาะ
ก็จับ จับบ่ถูกเนาะค่ะ
อ่า ปันสิว่ามาจกตากันอีกแล้วบุญพารวยเอา อ่าสถิติย้อนหลังมาให้เบิ่งดูมันเปลี่ยนจังไดว่าซั่นเอานี่ให้เบิ่งสถิติย้อนหลังอันนี้งวดใดนี่
นี่ค่ะ อันนี้งวดสามสิบเอ็ด
งวดนี้สามสาม
กค
สามเดือนงวดที่ผ่านมาอันบ่
ค่ะ
งวดก่อนหน้านั้นไปถือบ่
ก่อนหน้านั้นก็เข้าสามศูนย์ค่ะ
เข้าสามศูนย์เอาเอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
ค่ะ
อ่า เอฟ ซี ที่ว่าเฮาจกตา
เข้าศูนย์สามศูนย์ว่า
อ่าสถิติย้อนหลังนะครับดูโอ้แม่นเบิดบ่สถิติย้อนหลังมาทุกงวดทุกงวดมานี่
โอ้ย
โอ้คันสิโซ่ทุกงวดหลายนี่มันก็สิได้
สิเบิ่งแตะมือ นี่งวดที่เขาอีดีนี่เขาหมดเลยนี่
แม่นบ่เริ่มมาจากศูนย์ห้าพุ่นเลยนึกก่อนหน้านั้น
ค่ะ ก่อนหน้านั้นก็เขาหันบ่ได้มาลงคลิปค่ะ
เข้ามาแต่ว่า แต่ว่าเฮ็ดไว้ให้เบิ่งเท่านี้
ค่ะ
หมายถึงเอามานำเสนอเท่านี้เนาะ
นำเสนอเท่านี้
เอาไล่มาจากงวดศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าก็ขึ้นนี่แล้วเขาจับเอาหกนี่หกเป็นหลักร้อย
ฮะโอ้มันสิเป็นเลขอยู่ในตารางซั่น
ค่ะเฮ็ดเป็นตารางคือ
เอาหกเป็นหลักร้อยเอา
อ่าหกเป็นหลักร้อย
เฮ็ดจังไดเฮาเบิ่งจังไดว่าตัวใดเป็นหลักร้อยหลักหน่วยหลักสิบจังไดบัดนี้
คือข้างหน้านี่จับหกศูนย์ห้านี่
โอ
ห้าสิอยู่ท้ายเป็นหลักหน่วยค่ะที่ผ่านมา
้ อืมอืม เอาเอา
กะต่อมากะเขาจับกะจับ มันเข่าอยู่แต่เขาจับผิด
หลังจากศูนย์ห้ามาแล้วเนาะ
ประมาณนี้
อ่า เออเอา
มันมีสามนี่
เลขออกสามแปดมันมีอยู่ในหันเรียบร้อย
มันมีแต่เขาก็จับผิดคือเก่า
โอ้
มันเข่าสองตัวคือสามศูนย์ค่ะ
อืม
ส่วนมากมันสิอยู่หลักหน่วยอยู่ท้ายค่ะ
อันนี้คืองวดสิบหกกรกฎาคมหกหกเนาะ
ค่ะ
ที่ผ่านมาอันบ่
ค่ะ ก็มา
เลขมันออกหยังงวดนั้น
มันออก ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์ มันมีสามศูนย์แต่ว่าเราบ่ได้จับออกมา
ค่ะบ่ได้จับออกมาก็จับคือเก่าคืองวดนั่น
เนาะ ความหมายเรื่องของเรื่องกันเฮาสิจับออกมาหลายก็ปฏิว่าเลขหลายตัว
คืองวดวันที่หนึ่ง ค่ะ
อ่าจังซี่ในลักษณะนี้ผู้ใดมีความคิดเห็นแตกต่างจังไดอยากจับตัวใดไปใส่ใส่ภายในเลขหกตัวนี่
อันนี้ซับบ่เป็น ค่ะมันเข้าสองตัวค่ะงวดนี้เข้าสองตัว
อืม งวดนี้เข้าสองตัวเข้าสามศูนย์บ่
งวด เข้าสามศูนย์ค่ะต้องจับมันสิเพราะว่าส่วนมากมันสิเป็นหลักหน่วยอยู่ทั้งนี้
อืม โอ
จัดตารางไว้
้
จัดตารางไว้นี่คือสีหน่วยอยู่ทั้งนี้ค่ะ
เอา ที่จริงแล้วเนี่ยคันมาคิดสรุปแล้วเลขหกตัวตัดออกสี่ตัวนี่ตัดถูกต้องนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดาแล้ววันต่อไปเอางวดต่อมาบัดนี้
นี่
งวดใดบัดนี้
นี่งวดวังที่แล้วมานี่
งวดสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี่บ่
ค่ะ จับเอาซีมาเป็นหลักร้อยนี่ นึกวันสิมาคือจังห้าสามศูนย์เลย
อื
โอ้ห้าศูนย์อีหยังก่อหกศูนย์ห้า
ม เอาให้ให้ว่าเลขในชุดนี้เป็นเลขสามตัวก็ได้สองตัวก็ได้ตัวนี้
ค่ะ
ร่วมบนล่างนะบ่เลขจังเสีย
ลางบ่ค่อยมาค่ะมีแต่บน
ล่างบ่ใครมา
ค่ะ
โอ้ให้ให้ว่าสูตรนี้เป็นสูตรบนโดยเฉพาะ
สูตรบนเอาบนมาเฮ็ดคือหลักหน่วยนี่มันจะอยู่ ทั้งหลังทั้งท้ายค่ะ
อืม
หลักสิบสิอยู่สี่เฮาได้สับแบบนี้สี่แปดสาม ผัดลืมเอาสี่ห้าสาม
อืม มีหลักการซับจังใดบ่บัดนี้มีหลักการการซับจังใดบ่แนะนำ
มันสิมาเด้อ
เอฟ ซี เฮาบ่นี่
ก็ให้ เอฟซีวิ่นเอา
อ่าคันคันเมื่อเฮาได้เลขหลักอยู่ในช่องหกตัวเรียบร้อยแล้วนี่ลักษณะการซับนี่เฮาซับเอาหลักอ่าเอาทั้งไหนเป็นหลักหน่วยหรือซับลักษณะใดจังซี่นะ
ซับจังสี่แล้วค่ะนี่เกี่ยวมากสี่แล้ว
ซับเกี่ยว
เกี่ยวมากสี่ จังสี่
อืม
นี่นี่
โอ
อันนี้อยู่ท้าย
้
ส่วนมากมันจะอยู่ท้ายหมดนี่
โอ้ผมก็เริ่มสิปวดหัว
บ่ใครมา
เอาเอาจั่งซี้ซะบัดนี้
แล้วคันเป็นจังซั่นเอาจั่งซี้ให้โทรหาหาถามเราเอาโลด
เอาใด
คันเป็นสิ
เออคันเปลี่ยนที่ให้โทรถามเราโลดไส
เออ
เพิ่นสิยากติ
เออมันมันสิยากซะ
ก็คือ
เออ
นี่แหละเนาะวันที่สามสิบเอ็ดนี่
อืม
อันนี้คืองวดนี้
งวดนี้
อันนี้งวดนี้บ่นี่
ค่ะงวดนี้ให้ซับเอานี่
ซับเอา
ย่านซับบ่ถือบ่ได้ซับแต่เก้าศูนย์นี่ล่ะ
โอ้ซับ คือความหมายเนี่ยอ่าป้าอ่อนนี่ซับไว้ให้แล้ว
จ้ะซับตามนี้
แต่ว่าในกรณีที่ว่าผู้ใดมีความเห็นแตกต่างจังไดก็ไปซับเอาใหม่ก็บ่เป็นหยัง
ค่ะเอฟซี ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในพื้นฐานเลขตัวนี้ละหนึ่งศูนย์เก้าแปดเจ็ดหกเนี่ย
จ้ะ
แม่นบ่
คันบ่มาสามก็มาสองตัวคือเทียสามศูนย์ก็มาจั่งสี่เห็นบ่
อืม
ป้าก็เลยจับให้แบบนี้ค่ะ
จับจังไหน
นั่นเด้
จับแบบนี้
เจ็ดแปดหกนี่บ่
จ้ะเพราะว่ามัน
เจ็ดหนึ่งหกนี่บ่
จ้า
เจ็ดหนึ่งแปด เป็นหยังคือเอาเลขเจ็ดมาเป็นหลักร้อยมันมาจังไหนคำว่าหลักร้อยนี่
หลักร้อยส่วนมากมันสิมาอยู่ทางนี้
โอ้โดยส่วนมากหลักร้อยมานี่จะมาจะมาตัวสุดท้ายนี่เห็นบ่
เทียหก หกศูนย์ห้าก็มา จ้า
สิมาช่องสุดท้ายตัวที่แรกของช่องสุดท้าย
จ้า จ้า
แม่นบ่
จ้า
มันสิมาจั่งซั่นมาบ่อยบ่จั่งซี้
มันก็มาสิ มันก็มาดูเห็นบ่หกนะ
โอ
หก้ศูนย์ห้าที่ให้โชว์ให้เบิ่งวันที่หนึ่งน่ะ
อ๋อ
มันสิมาจั่งซี้แต่ว่า
ให้ว่าให้ให้ว่าช่องช่องตำแหน่งเลขเจ็ดที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้นี่เชื่อถือได้ว่ามาหลักร้อยบ่อยมาก
บ่อยมาก
อืมนั่นเห็นบ่นี่นี่นี่
ลาวพัฒนาก็เคยเห็นมากกับเขาอยู่
โอ้
ลาวพัฒนาน่ะเฮ็ดสูตรเดียวกัน
โอ้เอาเอาเรียกง่ายนี่ละอย่าฟ้าวไปฮอดลาวสองมันสิหลายอันโพดอ่าคอย
แม่นอยู่เนาะ
อืมมันสิหลายอันโพดอ่า
กลางซี่แล้วนี่คือ เอฟ ซี ท่านใดเพิ่นมักไก่เพิ่นซับเอาค่ะนี่
อืมแต่แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยพื้นฐานอยู่ที่เจ็ดอยู่ที่หลักร้อย
มันมีจั่งซี้ ค่ะ
กันเฮาสิไปซับตัวอื่นก็ซับไปเนาะแต่ว่าเจ็ดนี่มันเคยมาจังซี่นะแต่ว่าก็บ่ฟันธงดอก
จ้า เคยมาจั่งซี้
แม่นบ่
จ้า
ก็บ่ได้ฟันธงว่าเออมันต้องมาซุงวดเด้อก็บ่ได้ว่า
บ่แม่น
แต่โดยส่วนมากมันเคยมา
เคยมา
อืมนั่น
คือหกกับสี่บางหันล่ะ
นั่นอันนี้แนวทางเด้อพ่อพี่น้องเด้อต้องเข้าใจว่าเป็นแนวทาง
ค่ะค่ะ เอา เอามาโชว์ก็ได้หั่นนะเอามาเขียนไว้
อ่าสถิติย้อนหลัง อืมสถิติย้อนหลังมันเป็นจังไดเฮาก็มาเว้าสู่กันฟังจังซั่นนะครับ
ค่ะ
อ่าเห็น
อ่า
เอาบ่
ซึ่ง
เอานี่บ่
เลขนี่มันมีถูกมีผิดเป็นธรรมดา
ของยามันเขียนหน่อยเนาะ
อ่าเขาหมุนนี่
เห็นอยู่
นี่
เขาหมุนอยู่ในภาชนะผู้นี้หมุนก็โลกโลกอยู่พุ่นเขาก็บ่ได้มาเขียนใส่ตารางจังซี่ก่อนออกเหรอว่าหมายแต่ว่าก็คันมันถูกก็ถือว่าก็ถือว่าฟุกซะเนาะ
เห็นบ่ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่ค่ะ ว่าอยากได้เลขหกตัวนี่ล่ะ
บ่
ว่ามันหน่อยตัวเขาเจ้าว่าอยู่
บัดนี้มีตัวเน้นไปบัดตัวเน้นมีหายไป
คันเน้นคันมันเคยเป็นกันนี่แล้ว
หมายหมายถึงเลขชุดที่เฮาจับคู่ไว้ให้แล้วนี่
ก็เน้นตัวนี้แล้วนี่ส่วนมากเน้นหนึ่งหก
เน้น หนึ่งหก
เออรองลงมากับหนึ่งแปดนี่ไหม
วงบ่
มามาวงมาวงหนึ่งหกกับหนึ่งแปดเนาะ
เออ
อืม
เออมันสิมามาในนี่ล่ะจักตัวใดเออมันบ่หลายตัว
มาอยู่ในนี่ล่ะที่ เอามา มามาวงสองกันมาวงสองกัน
เอาวงดูเสี้ยนหน่อยก็วงดู
อ่ารุ่นเดียวครับพ่อแม่พี่น้องครับผมแป๊บเดียวนะครับ
หนึ่งแปดหนึ่งหกเนาะ
จ้า
เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาก็ไปสัมภาษณ์ต่อคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ต่อเมื่อนี้ฝนตกยังยังเมื่อ
มันสองอัน ค่ะ
เอา
การเดินทางก็ลำบากเนี่ย
เอาจังสี่เนาะ
ขี่รถไปแนวเพิ่นอยู่หน้าเนาะขี่ตมเพียงเขาพี่เนาะเอานี่ครับผมหมูความมาอย่างน้อยอ่าเดี๋ยวบ่บ่เจ้าถือถอยออกไปมันเออมันบ่เต็มจอพี่น้องเพิ่นสิบ่เห็นนะอ่านี่ครับผมอ่าพิจหน้าเบิ่งเด้อครับพ่อพี่น้องครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณในการรับชมครับวิเคราะห์ดีๆจ้อมือจ้อเว้นมีการเปลี่ยนแปลงฮือเฮ็ดแล้วเฮ็ดเลย
เฮ็ดแล้วเฮ็ดเลยแต่ว่าต้องจับ
ฮะ
คันมันสิมาแห้งตัวใดต้องจับ
โอ้จ้อมือยังสิมีการมาวิเคราะห์กันอีกรอบนึง
วิเคราะห์อีกรอบนึงอันนี้เขาเข้าไว้ซื่อค่ะแต่ว่าเลขในหกตัวนี้คือ
อ๋อ ครับผม
อยู่คงที่
คงที่
จ้ะ
ศูนย์ แปดหกหนึ่งเก้าเจ็ดเห็นบ่
จ้ะ
คงที่
คงที่
โอ้แต่แต่ว่าบัดนี้
บางหันมันมาจั่งซี้เนาะ
กระแสตัวใดที่สิมาแห้งเฮาสิมาจับในลักษณะ
มันมาจั่งซี้เนาะสี่อยู่หลักนี่เราห้าอยู่หลักนี่เราก็สาม
อืม อืม
เฮาผัดเอาสี่แปดสามจั่งซี้นะมันได้
อืม
อันนี้
อืมอืม
ถ้าเฮาเอาสี่ห้าสามสี่มันก็มาหมด
เบิ่งบาดนี่ให้ให้ว่าให้เว้าแน่
เอาเอาเอา
เอาเว้าดูบัดนี้
เอฟ ซี ค่อยสิได้กระจ่างเนาะ
อืม
จ้ะ
คือช่องสุดท้ายนี่เนาะค่ะช่องสุดท้ายสุดท้ายหมู่นี่ล่ะเป็นหลักร้อยกับหลักหน่วย
มันก็เปลี่ยนมันมาบ่อย
หลัก มันสิเป็นสั้น
ค่ะ
ตามสังเกตเบิ่งแล้วเนาะ
จ้ะเซียนน้อยก็สิซ้อมอยู่เพราะว่าเซียนน้อยก็เป็น
เลข แมน หลักหน่วยนี่คืออยู่ช่อง
ผู้เฮ็ดเหล็ก
เออเออ
สุดท้ายของอันสุดท้ายล่ะค่ะคือ
มี
หลัก
อันแรก
ฮอดหลักสิบ
หลักน้อยนี่ซี่ไอ้ช่องสุดท้ายซี่เห็นนะเขาเจ้าที่บ่เข้าใจว่าช่องสุดท้ายทั้งไหน
เลขหก นั่นล่ะ
อ่าคือแถวสุดท้ายล่างสุดนะครับผมอ่า
แต่งวด
เจ็ดนี่จะมาหลักร้อยนะครับช่อง
ค่ะถูกต้อง
ช่องช่องตำแหน่งของเลขเจ็ดที่มาหลักร้อย
ค่ะ
ช่องตำแหน่งของเลขหกเนี่ย
หลัก
ที่เป็น
หน่วย
หน่วย
เลขได้ก็แล้วแต่มันมักสิมาหลักหน่วย
ค่ะ
แม่นค่ะแม่น
เนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อ่าช่องตำแหน่งเลขเจ็ดเนี่ย หลัง
ค่ะ
มันสิเป็นหลักใดก็แล้วแต่มันสิมักสิมาหลักร้อย
ค่ะ
แม่นนั่นล่ะ
ถ้าถ้าบ่มากก็คือ
อ่านะ
นี่เป็นหลักสิบ
อืม
แล้วก็หน่วยนี่
หน่วยนั่นล่ะ
หน่วยสิบจั่งซี้เลย
อ่าจะได้ง่ายขึ้น
วังหันมันมาสอง มันมาสามตัวก็คือเป็นหลักสิบก็ได้ช่องนี่
อืม ครับ
ค่ะ
เห็นบ่วังหันมันสี่อยู่นี่
อืม
ห้าสามอยู่นี่
สามนั่นละ
มาสามตัวค่ะ
อืม
นั่นละง่ายง่ายบาด
โอ้เอาเอาเอา
งวดสามศูนย์ก็คืออยู่นี่
เข้าใจแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าการเราเขียนตารางขึ้นมาได้ปั๊บแป๊บบางทีเราก็สิสามารถรู้ได้เลยว่าเออเลขมันน่าสิมาหลักหน่วยตัวใด
เข้าใจ
ค่ะค่ะ
หลักร้อยตัวใดมันก็สิเป็นง่ายขึ้นจังซี่นะเนาะ
อธิบาย ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อืม เอา ตัวลงก็ชัดเจนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเอาเดี๋ยวจะพาว่าง อ่าอยากชัดเจนแล้วครับผมเดี๋ยวยังน้อยก็ สิพาไปจำแก้วไปแดกกินครับผักกระถินผักกระเทียดข้างทาง อ่าเพราะว่างวดวันหนึ่งเลขบ่ถือกินข้าวกับแก้วซะมันงวดนี้ อืมว่าสิกินหมูกระทะบ่ได้กินจ้อย วันนี้เอาไม่เอาแคปจอไว้ครับพ่อพี่น้องครับผมเด้อ อ่าแคปจอเอาไว้คลิปต่อไปจะเป็นยายนางล้านเปอร์เซ็นต์ซึ่งตัวเลขยายนางนี่ที่เป็นตัวใดนะครับผมรอชมคลิปต่อไปวันนี้จะเดินทางไปหายายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผมตอนนี้ก็ได้เวลาสมมาภาคควรเลยที่จะจะม่วงแล้วนี่
เดี๋ยวนี้มันก็ประมาณบ่ายโมงสี่สิบ
ตอนนี้บ่ายโมงสี่สิบเนาะเอาได้เวลาแล้วตัวบัดนี้เอาขอบคุณป้าหลายๆท่านตัวบัดนี้เนาะเดี๋ยวเด้ออ่าเอานี่หุบจอเขายังไงสักวันบัดนี้เอาแค่ไหนก็ขอบคุณหลายๆสำหรับแนวทางตัวเลขป้าอพารวย
ป้าออนำโชคฝากช่องเลยเด้อค่ะ
โอ้ป้าอนำโชค หลงจะซื้อกันอยู่ฮอบนั้นนะจังไหนก็ ติดตามกันต่อไปจ้อมือจ้อเว้นว่าสิมีการจับคู่ อ่า เบิ่งกระแสเลขซึ่งก่อนว่ามันมาตัวใดมาแห้งมาคอยเนาะ
ค่ะ
อ่าไปวิเคราะห์ดีๆก่อนฝันนี่มีส่วนเกี่ยวของบ่ว่าสิเอามาประกบกันบ่ฝัน
ถ้าฝันแม่นกะมันคล้ายกันก็เอามาประกบ
โอ้คัน
ก็มั่นใจค่ะ
คันบ่ฝันมาบ่มายุ่งเกี่ยวกับเลขหกตัวนี่ก็บ่บ่เว้าสู่ฟัง
บ่ได้เว้า
โอ้เอออ่ะ
ก็คือ นี่เลย
นะโอเคครับผมอ่ะขอบคุณเปล่าหลายๆครับผมครับสวัสดี
ค่
ค่
ครับ
ะ
ะ